อัปเดตเรื่องราวข่าวประจำสัปดาห์
วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดพะเยา กบจ ครั้งที่ หก วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ให้ความรู้ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานสำหรับกลุ่มแรงงานนอกระบบ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมกิจกรรมใส่บาตรวันพุธ สืบฮีตสานฮอยล้านนา ไหว้สาสามกษัตริย์ภูกามยาว สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดพะเยา ครั้งที่สี่ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชสะดือเมืองภูกามยาว วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ปฏิบัติการเชิงรุกตรวจแรงงาน เชิญชวนสถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว ส่งเสริมมาตรฐานแรงงานไทย และแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี
สสค.พะเยาร่วมใจสวมใส่ผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ผ้าทอและผ้าถิ่น ทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน